ช่วงเวลากรรม ให้ผลกรรมส่งผล ท้อกันมั่งหรือเปล่าคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ค้าขายดีขึ้น เพียงแก้กรรมค้าขายไม่ดีให้ถูกวิธี ทำมาค้าขายไม่ขึ้นเกิดจากอะไร แก้ไขได้อย่างไรบ้าง อยากประสบความสำเร็จในอาชีพค้าขายค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีพ่อค้าแม่ขายทุกท่านค่ะ เชื่อว่าตอนนี้บางท่านก็อาจจะรู้สึกไม่ดี เพราะทำการค้าขายที่ไม่ดี ไม่ดีขึ้นเหมือนเก่าก่อน อะไรที่เคยขายได้ ก็กลับทำยอดได้ไม่ดี ในวันนี้ค่ะ จะขอมาแนะนำวิธีการแก้กรรมค้าขายไม่ดีให้ถูกต้องกันค่ะ จะมีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างนั้น มาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ กรรมแห่งการค้าขายไม่ดีกรรมค่ะคือผลของการกระทำ หากเรามีกรรมติดตัวเยอะ ก็จะส่งผลให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จอย่างราบรื่น แต่ถ้าเรามีบาปกรรมติดตัว ก็จะพบเจอกับอุปสรรค ขวากน้ำ ทำให้จิตใจไม่สงบ ซึ่งในบางครั้งก็อาจจะรู้จักกันในนามของเจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่มีบาปบุญสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติก่อนค่ะโดยที่ตัวของเราอาจจะเข้าไปล่วงเกินบุคคลเหล่านั้นไว้ ไม่ว่าจะเป็นทางมโนกรรม คือจิตที่คิดไม่ดี ทางกายกรรม ก็คือการกระทำที่ไม่ดี หรือวจีกรรมค่ะ การพูดไม่ดี หรือไม่รักษาสัญญาต่อบุคคลเหล่านั้น ซึ่งนำไปสู่การสร้างความโกรธ หรืออาฆาตให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้ โดยปกติแล้วตามดวงชะตาของคนเราก็จะมียามสุขและทุกข์ปะปนกันไป ซึ่งมีช่วงดาวรุ่งทำมาค้าขายขึ้น มือไม่ว่าจะขายอะไรก็ดีไปหมด หรือได้พบประสบเจอว่ารุ่งเรือง ซึ่งช่วงเวลานั้นอาจจะอยู่กับท่านนานหรือสั้น ก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่ทำมา และเช่นกันค่ะ หากช่วงไหนดวงตก เหล่าเจ้ากรรมนายเวร ก็จะคอยเข้ามาฉุดรั้ง ให้เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ทำมาค้าขายไม่ขึ้นเหมือนก่อน หรือสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง สุขภาพจิตก็นึกคิดฟุ้งซ่าน ดังนั้นหากพ่อค้าแม่ค้าท่านใด ที่นึกคิดอยากจะทำมาค้าขายให้ขึ้น ก็ขอให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ อย่างที่หนึ่งค่ะ การสวดมนต์และขออธิษฐานอโหสิกรรม วิธีนี้เป็นการแก้กรรมค้าขายไม่ดีขั้นพื้นฐาน ที่สามารถทำได้โดยง่าย หลายท่านที่มีการสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ สม่ำเสมอนั้น อาจลืมนึกถึงการอโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร จึงทำให้ชีวิตสะดุดและติดขัดอยู่ดังนั้น ลองใช้วิธีการสวดมนต์แผ่บุญกุศลจากการเจริญภาวนาให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของท่านดู สามารถกล่าวได้ตามนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมัง อสันจิตจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความไข้ขออย่าให้ได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจัญไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทิน นิพพานะปัจจโยโหตุ และวิธีการที่สอง การกรวดน้ำคว่ำขัน เชื่อว่าสำนวนสุภาษิตไทยอันนี้ หลายท่านต้องเคยได้ยินกันอย่างแน่นอน ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง ที่สามารถช่วยให้สิ่งที่ติดขัดกลับมาราบรื่นได้ การกรวดน้ำคว่ำขัน คือการตัดสิ้นความสัมพันธ์ ให้หมดเวรหมดกรรมระหว่างกัน หากใครที่รู้สึกพบเจอกับปัญหา อุปสรรคที่ใหญ่หลวง ก็ขอให้ลองไปทำบุญ ถวายสังฆทาน หรือการตักบาตรยามเช้าเป็นประจำ และทุกครั้งเมื่อทำเสร็จ ก็ห้ามลืมที่จะกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยเริ่มจากการอธิษฐานจิตของคุณ เพื่อขอแผ่บุญกุศลนี้ พร้อมบอกแจ้งให้ชัดเจน ว่าขออุทิศส่วนบุญขอสิ้นเวรสิ้นกรรมที่ทำร่วมกัน ขอให้ไม่ต้องพบพานกันอีก จากนั้นให้คว่ำลงพื้นดินทันที ไม่ต้องค่อยๆเทน้ำลงเหนือการกรวดน้ำปกติ การกรวดน้ำแบบนี้จะช่วยตัดกรรมที่มีมาแต่ก่อนให้หายไป บางท่านอาจทำเพียงสองครั้งก็หาย แต่บางท่านอาจจะต้องทำมากกว่านั้น แล้วแต่บุญกรรมสัมพันธ์ที่มีรวมกันค่ะ วิธีการที่สาม การทำบุญลงศพ การทำบุญลงศพให้แก่ศพไร้ญาติ เชื่อกันว่าจะช่วยส่งผลต่อเจ้ากรรมนายเวร และเป็นการเปลี่ยนผ่อนหนักเป็นเบา ใครที่ช่วงนี้ทำมาค้าขายไม่ขึ้น ก็สามารถมาแก้กรรมค้าขายไม่ดี ได้ด้วยวิธีการทำบุญลงศพ หรือผ้าขาว ไม่ว่าจะทำกับมูลนิธิ หรือวัดก็ตามค่ะ สามารถทำได้เช่นกัน โดยอาจใส่ชื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวร ศัตรูคู่อาฆาต หรือบุคคลที่มีปัญหาของคุณค่ะ แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่พวกเขาเหล่านั้น อย่าลืมกรวดน้ำ เพื่อฝากแม่พระธรณี นำกุศลเหล่านั้นไปมอบให้แก่ผู้ที่เราแผ่บุญให้ค่ะ วิธีการที่สี่ การทำบุญทำทาน การทำบุญตักบาตรก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเหลือได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรในยามเช้า หรือการทำบุญอาหารเพล นอกจากนี้ยังมีการทำทาน ให้อาหารแก่สัตว์จรจัดอย่างสุนัขหรือแมว หรือการให้อาหารแก่ปลา ก็เป็นอีกทางเลือกที่จะช่วยแก้กรรมค้าขายไม่ดีได้ ดังนั้น ใครที่กำลังประสบปัญหาอยู่ ก็สามารถที่จะทำบุญกับพระ วัด หรือทำทานช่วยเหลือสัตว์ต่างๆได้ค่ะ และวิธีการที่ห้า เปลี่ยนแก้กรรม หลายท่านที่มีชื่อเบอร์โทรศัพท์อันไม่เป็นมงคล บางครั้งหากท่านลองปรึกษาพระอาจารย์ที่นับถือ เพื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยแก้กรรมค้าขายไม่ดี ได้ทั้งทางตรงทางอ้อม เพราะในบางครั้ง ผลกรรมที่ผูกติดมา และชื่อก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คุณค้าขาย หรือเริ่มธุรกิจใดก็ไม่ขึ้น บางครั้งหากได้ชื่อหรือเบอร์โทรที่ถูกใจก็ไม่อยากเปลี่ยน เพราะกรรมที่ผูกทำให้คุณไม่อยากเปลี่ยน วันนี้ขอแนะนำให้ตัดใจ เปลี่ยนตามคำแนะนำเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และเมื่อเปลี่ยนเสร็จก็ขอทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับชื่อเก่าหรือเบอร์เดิมของคุณก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้น นอกจากนี้วิธีการแก้กรรมค้าขายไม่ดี และอีกวิธีที่สามารถช่วยเพิ่มยอดขาย ลองนำสินค้าของคุณ ไปขายผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อทำให้ค้าขายดีขึ้น สำหรับการแก้ไขในทางธรรมค่ะ ก็ต้องทำทานแก้ไขกรรม เพราะเมื่อพิจารณาจากสาเหตุแล้ว จะเห็นได้ว่าเราอาจเคยไปทำกรรมที่ก่อความเสียหาย ต่อของส่วนรวมเอาไว้ การทำทานแก้ไขคืน ก็ต้องทำทานแบบเพื่อส่วนรวมให้บ่อยครั้ง ที่สุดแล้ว ต้องเป็นผู้มีความกตัญญูอย่างสูง ต่อผู้มีพระคุณทุกท่าน ที่เคยมีพระคุณกับเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย และนอกเหนือจากเรื่องดังกล่าวแล้ว ก็ต้องรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด เพราะอานิสงส์ของศีลห้า จะช่วยเป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นมาได้ เจ้ากรรมนายเวรก็จะไม่มีกำลังพอ ที่จะเจาะเกราะแห่งบุญที่เกิดจากศีล เพราะศีลเป็นเครื่องกั้นความชั่วร้ายทั้งมวล และป้องกันไม่ให้บุญงามความดีรั่วไหล ออกจากตัวเราอีกด้วย ศีลจะเก็บกักบุญที่เราทำให้ส่งผลเร็วขึ้น ทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างรวดเร็ว อีกทั้งต้องหมั่นสวดมนต์ภาวนา ทำสมาธิ เพื่อให้ตนเองเกิดกำลังใจที่เข้มแข็ง เพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เป็นอุปสรรค ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น จิตจะไม่ตก และพบวิธีการที่ถูกต้องในการแก้ปัญหาได้ และสุดท้ายก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้เขาทั้งหมดถอนตัวไปจากเรา หรือจะใช้วิธีการสวดมนต์ อุทิศบุญ เพื่อปรับภพภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวรนั้น เป็นผู้มีความสุขขึ้น เจริญขึ้น สามารถทำได้